สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเก็บมะระเด้อจ้ะ มะระยังเหลืออยู่เด้ แต่ว่าใบหลายหลายพุ้นน่ะเบิ่ง ใบมืดตึบเลยอยู่ในจ้ะ ทั้งใบแตงกวาอันเก่า แตงกวากับใบมะระขึ้นรวมกันอยู่ในตู้เต็มไปเบิด มืดเลย มะระจีน หน่วยนี้บ่ค่อยยาวจ้ะนี่ ว่าสิเก็บไปฝากหมู่ซั้นเด้ สดๆเลยจ้า ข้อยเอากรรไกรมาว่าสิตัดได้นี่ แต่ว่าอันมือหนึ่งไอ้ถือกล้อง ข้อยก็เลยอันต้องดึงเอาจ้ะ นี่หน่วยนี่ หน่วยนี้ก็ยาวๆ เบิ่ง เบิ่งหน่วยนี้ยาวกว่าเขาเด้อจ้ะ ลูกงามงาม ต้มจืดเนาะ เมนูต้มจืดต้องมาซะแล้ว เด็ดเอา เด็ดง่ายบ่เนี่ย หน่วยยาวๆเลย หน่วยนี่ อันนั้นมะระขี้นกอยู่ไกลๆ โอ้ โอ้ย โอ้ย นี่ ขี้นกกลางจ้ะ อันนี้ขี้นกกลางเด้อ เด็ดเอาก็เด็ดยากๆเนาะ บ่คือกรรไกรตัดเด้ ขี้นกกลาง จิ้มน้ำพริกอันสดๆนี่แซ่บเด้อจ้ะ นะ บ่ไหวขมดอก ลูกนี่ก็ยังอ่อนอยู่เด้นี่ ยังบ่อันใหญ่ดีปานใดดอกจ้ะเนี่ย ว่าแต่สิเด็ด เด็ดไปเลย อันนี้เป็นมะระอีหยังเนาะเนี่ย น่าจะเป็นมะระอันหน่วยกลางจ้ะเนี่ย เพีย ตรงพี้ก็มี หน่วยกลางๆ หน่วยนี่ใหญ่ยังเนี่ย แก่ยัง พอดีแล้วมั้งนี่ เด็ดหน่วยนี่ เด้อ ดึงน้ำกระเด็นใส่ตาซะอีก ช่วงเช้าๆแฮงแต่อันน้ำค้างน้ำหมอกหลายจ้ะ อากาศเย็น ดึงบ่ค่อยขาด โอ้ย ดึงเครือลงมาเบิดเลยบัดทีเนี่ย มือจับกล้องเนาะ มือหนึ่ง พุ่นน่ะ มือจับกล้อง อันนั้นอยู่ไกลๆพุ่น สิแหวกไปเอาไหนกว่าพุ่น พุ่น ดูเครือ ดูเครือมะระดู ไอ้ยอดมะระแม่ พุ่นน่ะ ยอดนางงามงามเด้อจ้ะ ข่อยบ่ค่อยมีเวลามาพันอันยอดให้นางเนาะนางก็เลยอันเลื่อยไปหากันเลยพุ่นน่ะดู ยอดมะระ เลื่อยไปทั่วเลยอันนี้ต้นทูนห้อยงอกขึ้นมาเองของอันปีก่อนดูอยู่ใต้กระถางจ้ะ เดี๋ยวเท้าเครื่องมะระออกก่อน เท้ายอดมะระออกก่อน มีแต่ยอดอัวเลยจ้ะ อยู่ข้างในใช่ ดูนะเบิ่งยอดดู ถ้ามีแดดนี่นางก็จะออกหน่วยให้เรื่อยได้จ้ะเพราะว่า นี่นางเท้ามานางก็ออกดอก ออกดอกไปเรื่อยเลย ข่อยบ่มีเวลาตัดใบให้นาง ทุกที่เนี่ยข่อยสิตัดใบมะระออกได้จ้ะปีนี้ข่อยบ่ค่อยได้สนใจตัดเลยจ้ะบ่มีเวลานำ ก็เลยใบลาย ดึงมา พี่อีกหน่วยนึง พี่ ดูหน่วยนั่นอยู่ไกลแต่ว่าหน่วยน้อยอยู่จ้ะพุ่น บ่ ดูใบดูยอดของนางยอดใหญ่ใหญ่ ยอดอย่างใหญ่เลยจ้ะ เก็บไปลวกจิ้มป่นก็ได้เด้อจ้ะ โอ้ยเครือมะระของขา ดู มีแต่เนื้องามจ้ะ ที่นี่จะเป็นหน่วยฟังนี่เด้อ อันนี้เป็น ขี้นก ขี้นกกลาง นี่ขี้นกกลางจ้ะ ขี้นกกลาง เดี๋ยวอยู่ในเดี๋ยวดึงก่อน ต้องดึงจ้ะมันอยู่ใน เวลาพันนี่แซ่บๆเดี๋ยวจะกินสด ค่อยมักเอาไปจิ้มป่น นะ จิ้มป่นนี่ยังแซ่บ มะระ มองหาก่อนไหนล่ะแวบๆมองเห็นแวบๆนู้นอยู่ข้างใน แวบๆจ้ะ เสียงก๊อกแก๊กอยู่พุ่นตีกระจก ได้ยินโอ้หน่อยหน่อยอยู่พุ่น เสียงกระทบกระจก กำลังหน่อยหน่อยขึ้นก็มีจ้ะ เห็นอยู่แวบๆอยู่นะ ต้องมองให้ดีเพราะว่าใบลายแห้ง โอ้มองเห็นอยู่ไกลอีกหน่อยหนึ่งพุ่น เดี๋ยวเก็บหน่วยนี้ก่อน เก็บลูกนี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยว พี่อีกหน่วยหนึ่ง ดึงออกมาเลย ดึงเอาเนาะจะบ่ได้ตัด ข่อยเห็นอยู่นี่แวบๆหน่วยหนึ่งเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเด้อ มองมาไกล แตงกวากำลังหน่วยน้อยๆขึ้น ก็มีเด้อจ้ะ ข่อยว่าจะตัดเครือทิ้งแต่ว่านางก็เห็นหน่วยอยู่ น้อยๆ ว่าน้อยๆโพด นี่ หน่วยน้อยแต่ว่าก็แก่แล้วมั้ง หน่วยบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดจ้ะก็เลยบ่งาม ฝั่งนี้มีหรือเปล่าหากันนะ มีแต่เม็ด นี่บักแตงเขาว่าสิเอาไว้เฮ็ดแนว ดูเม็ดมะระดู ให้มันสุกแล้วข้อยก็ทิ้งไว้ตรงนี้ด้วยไว้เก็บเม็ด ให้แห้งเองในตู้จ้ะ อีกหน่วยหนึ่งแต่ว่าน้อย ปล่อยไว้ก่อน ดูยอดมะระเถอะ ยอดอัวอัว ยอดอัวค่ะ ยอดอัวคักก็ยังวะ น่าจะมองไม่เห็นแล้วจ้ะ มองยาก คนก็แหงนสูงบ่ได้นำเวียนน่ะ สิเบิดแล้วจ้ะ เหลือแต่หน่วยน้อยๆบ่เก็บนาง พู้นน่ะ ได้หลายหน่วยเนาะหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่งามๆเด้อจ้ะ สะอ่อนเด้ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า